แพร่กันก่อนครับ จังหวัดแพร่ปล่อยพันธุ์ปลาจำนวน สองแสน ตัวเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ฟื้นฟูทรัพยากรน้ำยั่งยืน ที่บริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยต้นยางหมู่ที่ สาม ตำบลแม่ยางห่อ อำเภอร้องกวาง จังหวัดแพร่ นายคุณากรคชหิรัน รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ เป็นประธานในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชน และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรม เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ โดยสำนักงานประมงจังหวัดแพร่ร่วมกับศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดแพร่ องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ยางห่อ กำนันผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนในพื้นที่ ร่วมกันปล่อยพันธุ์ปลาจำนวน สองแสน ตัว ลงสู่อ่างเก็บน้ำห้วยต้นยาง เพื่อเป็นการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำ เพื่อเพิ่มผลผลิตในแหล่งน้ำธรรมชาติ
สำหรับอ่างเก็บน้ำห้วยต้นยางแห่งนี้ค่ะได้รับการขุดลอกโดยกรมทรัพยากรน้ำเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เพื่อเป็นแหล่งน้ำขนาดเล็กใช้ในการเกษตรนะคะและก็การประมงของชาวบ้านในพื้นที่หมู่ หก หมู่บ้านแล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะราษฎรชุมชนประมงท้องถิ่นยังได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากโครงการเสริมสร้างความเข้มแข็งกลุ่มการผลิตด้านประมงจำนวน หนึ่งแสน บาทเพื่อใช้ในการอนุรักษ์ฟื้นฟูและเพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำในแหล่งน้ำให้มีความมั่นคงและยั่งยืนต่อไปค่ะ